สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมาแนะนำการใช้งาน Google Sheet เมื่อทำการแสดงความคิดเห็น จะช่วยแจ้งเตือนไปที่อีเมล โดยตัว Google Sheet นอกจากมีความสามารถในการจัดการเอกสาร หรือการคำนวณการออกแบบตารางแล้ว จุดเด่นของ Google Sheet นะครับ ก็คือ การจะเน้นทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับผม ซึ่งหมายความว่าเอกสารหนึ่งชิ้นสามารถใช้งานกันได้หลายคนนะครับผม ก็คือจะสามารถที่จะอัปเดตหรือแก้ไขได้ด้วยการแชร์เอกสารเป็นสาธารณะนะครับ หรือแค่ภายในองค์กรนะครับผม การแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำงานได้ร่วมกันนะครับผมได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็เมื่อมีผู้คอมเมนต์นะครับผม ก็ผู้เขียนยังสามารถส่งเมลเพื่อที่จะให้บุคคลอื่นครับมาแก้ไขได้โดยเฉพาะได้เลยนะครับผม โดยการส่งเมลนะครับ ก็จะเป็นการ ส่งในรูปแบบเป็นคอมเมนต์ไปนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์นั้นก็จะไป อยู่ในอีเมลที่ต้องการที่จะส่งไปนะครับผม โดยทำผ่านของตัวที่เป็น Google Sheet เลยนะครับ โดยต่อไปวิธีการใช้งานนะครับ ก็จะมีดังนี้เลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปในส่วนของตัวไฟล์ Google Sheet เลยนะครับผม ก็เราจะสามารถที่จะเปิดเอกสารออกมานะครับ แล้วก็เตรียม อย่างที่เราต้องการส่งไปนะครับผมอย่างตอนนี้ถ้าสมมุติว่าผมต้องการส่ง ข้อความในส่วนของ test เก้านะครับ ให้ไปส่งในอีเมลนะครับ เราจะไปกดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับผม หรือว่าจะสามารถกดเป็น Control Alternate M ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากกดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นขึ้นในส่วนของกรอบให้ พิมพ์ข้อความความคิดเห็นเข้าไปนะครับผม โดยในช่องนี้เราจะสามารถที่จะคุยเกี่ยวกับตัวช่องเซลล์ที่เราเลือกนะครับผม ตรงผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าเราจะสามารถที่จะ พิมพ์ในรูปแบบของส่งไปทางอีเมลก็ได้เช่นกันนะครับ โดยการพิมพ์นะครับผมเราก็จะพิมพ์ พิมพ์ คำเข้าไปเลยนะครับผม หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะเว้นไว้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็กดเลขกดตัวอักษรบวกนะครับผม หลังจากที่อักษรบวกเสร็จแล้ว ให้เราพิมพ์อีเมลที่จะส่งไปได้เลยนะครับผม โดยตัวอย่างนี้จะลองพิมพ์อีเมลไปนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์อีเมลเสร็จแล้วนะครับผมตัวระบบก็จะมีขึ้นให้เรากดคำว่ามอบหมายให้ถึงผู้ใช้นะครับผมเราก็ติ๊กไปได้เลยนะครับ หลังจากติ๊กไปเสร็จแล้วเราก็จะกดมอบหมายนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะส่งอีเมลไปถึงอีเมลที่ผู้รับจะได้รับแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูนะครับว่าผู้รับที่จะได้เป็นเอกสารแบบนี้แล้วมันจะเป็นลักษณะใดแล้วก็ทำอย่างไรได้บ้างนะครับ โอเคครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนของเมลผู้รับนะครับผมที่เราส่งมาที่เราพิมพ์มาตะกี้นะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของ doc dot mindphp dot at sign gmail dot com นะครับผม มันก็จะเข้ามาในส่วนของในตรงกล่องจดหมายเลยนะครับ หลังจากที่ส่วนผู้รับได้แล้วนะครับผมสิ่งที่เขาที่จะสามารถที่จะทำกับตัวจดหมายได้นะครับ ตัวในของอีเมลนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับว่าในส่วนของเซลล์ที่มีการคอมเมนต์นะครับว่าจะเป็นเซลล์ไหนนะครับผมก็จะมีเป็น ข้อความในเซลล์นั้นมานะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีเป็นของชื่อที่ผู้ส่งมานะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อความที่ผู้ส่งได้พิมพ์มา แล้วก็ได้แอดเราไว้นะครับผม แล้วก็เราจะสามารถที่จะตอบกลับได้นะครับโดยการพิมพ์ข้อความตอบกลับไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็คลิกที่ตอบกลับนะครับ หรือว่าเราจะทำในกดในส่วนของทำเครื่องหมายว่าเสร็จแล้วก็คือการส่งข้อความกลับไปนะครับว่าเราได้รับจดหมายนี้แล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเราสามารถที่จะเปิดไปตรงไฟล์ที่กำลังมีการคอมเมนต์ได้ทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะพิมพ์โต้ตอบกับผู้ที่ส่งมาได้นะครับผมเกี่ยวกับปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่เรากำลังคุยในส่วนของเซลล์นี้อยู่นะครับ